เออคุณครับ อ่ะมีอะไรครับพ่อหนุ่ม เออผมมีอะไรจะถามคุณสักนิดนึงนะครับ ถามมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก เออผมอยากได้หนวดสุดจ้าแบบคุณเนี่ยทำได้ที่ไหนล่ะครับ อ๋อตรงไปเลี้ยวซ้ายน่ะ เอ้าไม่ฟังให้จบกันล่ะพ่อหนุ่ม เออผมเปลี่ยนใจแล้วครับหนวดของคุณเนี่ยมันจ้าบเกินคำว่ามนุษย์แล้วครับ นี่มันแฟชั่นนำเทรนเลยนะยะ พี่ฮะ พี่เห็นเหมียวซังหรือเปล่าอะเหมียวซังมาด้วยหรือเปล่าอะคะพี่ ผมอะคิดถึงเหมียวซังมากๆเลย ฝากความคิดถึงถึงเหมียวซังด้วยนะคะพี่ พี่สาวคะ พี่ว่าหมวกของหนูเนี่ยสวยไหมคะ หนูเนี่ยซื้อมาพร้อมกับแว่นสุดจ๊าบอันนี้เลยแหละสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa Caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Carnival นั่นเอง ซึ่งซีได้เล่นผ่านแว่น วี อาร์ นะคะ เป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลยยาฮู กระตักกระตัก ฉันว่าเข้าป่าไม่ได้หรอก
มออย่าไปว่าเขาอย่างนั้นสิบางทีเขาอาจจะชนะเลิศสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่จะทำให้คุณมีความหฤหันเพียงแค่คุณหยิบลูกบอลของคุณขึ้นมาแล้วก็ปาให้โดนขวดนะครับให้โดนนะครับให้โดนขวดเท่านั้นนะครับถ้าขวดสีทองหมดเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็ชนะไปเลยนะครับขอให้คุณโชคดีเออ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ซีก็ทำการปาลูกบอลแล้วยาฮู ขวดสีทองตกไปแล้วนะคะ ก็ทำให้เราได้แต้มแล้วก็มีแต้มจากขวดสีเงินด้วยนะคะ แต่ว่าจะผ่านได้เนี่ย ขวดสีทองจะต้องหล่นเท่านั้นเรียบร้อยค่ะ
เก่งมากเลยนะฮะโอ้โห เก่งจริงๆเลย
กระตักกระตักกระตักฉันว่าเขาแพ้ด่านนี่แหละหืม ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย พี่ซีต้องเล็งให้ดีๆอืมแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับโอ้ยด่านที่สี่แล้วนะครับเนี่ย
โอ้โหดูด่านที่สี่สิคะ มีสามขวดแน่เออนี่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 เดี๋ยวก่อนนะ เอาฝั่งนี้ก่อนเออเรียบร้อยค่ะ เหลืออีกหนึ่งขวดเท่านั้นเออยาฮู
โอ้โหคุณนี่เยี่ยมยอดกระเทียมดองเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมีคุณเนี่ยที่โยนผ่านโอ้โห
ตอนนี้นะ อะไรกันเนี่ย มีลูกบอลทั้งหมดสามลูก เย่ลูกแรกนะคะพี่ซีทำแต้มได้แล้วค่ะเหลืออีกอันนึงเร่งเร่ง
โมเห็นไหมล่ะฉันว่าเขาอาจจะได้แชมป์เลิศนะ
อะไรคือแชมป์เลิศฟะ
เออ แชมป์ชิงชนะเลิศนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ โม
เอาล่ะมาถึงด่านนี้ค่ะฮึบเรียบร้อย
นี่นี่นี่
ขวดที่แล้วนะคะมันได้เซลงไปโดนอีกขวดหนึ่งทำให้มัน ล้มไปหมดเลยตอนนี้ได้สองร้อยเก้าแต้มแล้วค่ะ
โอ้โหแม่เจ้าคุณนี่สุดยอดจริงๆครับมาถึงด่านที่เจ็ดแล้ว
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกันนะคะอึ๊บเรียบร้อย มาลุ้นกันนะคะว่าจะปาได้หรือเปล่าอึ๊บเรียบร้อยค่ะ สองร้อยสี่สิบเก้าแต้ม
โอ้เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด ด่านที่แปดแล้วนะครับสู้เขาไหมครับถ้าไม่สู้เนี่ยก็ถอยไปเลยครับ
โอ้โหสู้สิคะคุณเออ ยาฮู มีทั้งหมดสามลูกนะคะเรียบร้อย
หมอเห็นไหมล่ะว่าเขาทำได้น่ะ
กระตักกระตักใครจะไปรู้ล่ะบางทีเขาอาจจะแพ้ด่านนี้ก็ได้อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจโอ้โห นี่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 บางทีนะก็เกิดจากความฟลุกค่ะ ฮึบหือว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสติเรียบร้อย แต้มนะคะแต้มเดิมที่เขาทำไว้ก็คือ สี่ร้อยหกสิบ นะคะ ตอนนี้พี่ซีได้ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว โอ้โหด่านนี้ เดี๋ยวก่อนหามุมก่อน น่าจะตรงนี้ ฟาดไปให้สุดแรงอื้อนี่ โอ้โห มีสองลูก เย้ โอเค อีกอันนึงนะคะ มันน่าจะโดนข้างล่างสิอื้อหือแล้วเหลือขวดทองอันเดียวอะไม่เป็นไรนะคะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรอื้อหือจบเกมค่ะ ไปดูเกมอื่นต่อกันเลย เอาล่ะ เกมต่อไปที่พี่ซีจะไปนะคะ นั่นก็คือด่านนี้นั่นเองค่ะ ไปกันเลยยาฮู โอเคสำหรับเกมนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับคาวบอยนะ มีปืนให้เราสองอันค่ะ แล้วก็มีเป้าเล็งให้เรา โอ้โหจะยากหรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้ๆนะคะ โอ้โหหมวก หมวกหลุด <laughs> แอบหัวล้านนะคะอึ๊บยิงระเบิดก่อนค่ะ ตอนนี้ ยิงปลานะคะ น่าจะเป็นปลากระพงโอ้โหเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 โอเคนะคะ ในเกมนี้นะคะ เราจะต้องเล่นให้ผ่านด้วยนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำตั๋วนะคะ ไปแลกกับของ แล้วก็นำของเนี่ยไปเป็นทางเบิกประตูไปด่านต่อไปนั่นเองค่ะ ฮึบ เรียบร้อยปลากระพงโดนเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห มีนกด้วย นี่มันน่าจะเป็น เอ่อ เหยี่ยว เออน่าจะเป็นแร้ง เออ ช่างมันเถอะ <laughs> โอ้โหระเบิดตุ้มนี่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 ตรงนี้ โอ้ยยิงเราได้คูณเนี่ย ต้องยิงแล้วเวลานี้ เวลานี้ ยิงอย่างเดียว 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 เออแม่หนูระวังระวังลูกปืนด้วยโอ้โหโดนลุงแล้ว ลุงนี่หัวเปิดเลยครับ <laughs> หัวเปิดเลยอ่ะ หมวกเปิดนะ โชว์หัวเหม่งเลยโอ้โหระเบิดระเบิดตุ้มตุ้มนาทีนี้นะคะ อะไรมาพี่สิยิงหมดค่ะตอนนี้ฮึบเรียบร้อย เออยิงให้มันตรงๆเป้าหน่อยสิ ฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันเป็นแค่นกโอ้ได้แล้วค่ะ ระเบิดมาโอ้โหมาทีเดียวเลยอะหลายอันเอ้ยเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วโอ้ยโอเค จบเกมค่ะ ด้วยคะแนน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ได้ตั๋วมาทั้งหมด สิบ ตั๋ว เอออย่าเล็งมาทางนี้ครับ ผมนี่ขนลุกเลยนะเนี่ย โอ้อย่าเล็งสิครับ โอเค วางปืน ไปด่านอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะยู ไม่ เมื่อกี้เนี่ยหนูยิงลุงซะ หัวเปิดเลยนะ โอ้ด่านนั้นยังไปไม่ได้นะแม่หนู ด่านนั้นเนี่ยหนูต้องไปซื้อไอ้รถเข็นก่อน นั่นไงไปซื้อรถเข็นที่ตรงนั้นน่ะ เอารีบๆไปสิ อย่ามัวแต่ช้าเออโอเคนะคะ หลังจากที่เราได้เล่นมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นำตั๋วที่เรามีทั้งหมดนะคะ มาซื้อของนั่นเอง เออตอนนี้ต้องซื้อสิ่งเจ้าสิ่งนี้นะคะ ก็คือ รถรถเลื่อนรถรางรถอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เอาไปเป็นของปลดล็อกในการเข้าเกมต่อไปนั่นเองค่ะ เออนี่มันกล้องส่องทางไกลหรือเปล่า ไม่ใช่นะแม่หนู อ้าวแล้วซื้อยังไงล่ะลุง เออแม่หนูเห็นถังไหมล่ะถังน่ะนั่นแหละหย่อนเข้าไปเลย อ๋อจะทิ้งฉันแล้วหรือ เรียบร้อยเท่านี้เนี่ยหนูก็ได้ของชิ้นนี้ไปแล้วเหรอเออเฮ้อ โอ้โหเมื่อเราซื้อของเสร็จนะคะประตูที่เคยล็อกไว้มันก็ทำการเปิดเรียบร้อยเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โหด่านนี้นะคะดูน้องคนนั้นสิอ๋อเกมนี้มันสุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวดูสิลูกฉันเนี่ยทำคะแนนได้สุดยอดเลยเออเออโยนเข้าไปเออ น้องคะลูกบอลตกขอบคุณครับพี่แต่ผมกำลังมันแป๊บหนึ่งนะครับพี่เอาละค่ะตามพี่ซีโยนแล้วนะคะยูฮูหูยได้หนึ่งร้อยแล้ว เกมนี้นะคะเราจะต้องโยนในลูกบอลเนี่ยให้มันเข้ารูที่มันกำหนดไว้นะคะมันจะมีช่องคะแนนอยู่ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมาก ตอนเปิดตัวมานะคะพี่ซีได้ไปหนึ่งร้อยคะแนนตอนนี้เข้าอีกแล้วยูฮูเป็นสองร้อยสามสิบนะคะ โอ้โหแม่หนูเนี่ยเล่นเกมเก่งทุกเกมเลยนะเนี่ยลุงนี่ลุ้นเลยลุ้นเลยนะเนี่ยต้องเตรียมแพมเพิร์สมาไว้แล้วเออคุณลุงจะเตรียมแพมเพิร์สไว้ทำไมคะเออช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะเออโยนให้ดีๆนะแม่หนูลุงเนี่ยขี้เกียจโอ้โหดูนะคะตอนนี้โยนมาตั้งนานได้สองร้อยหกสิบแล้วก็จบเกม แม่เจ้ากระมังตั้งโดนะคะโอ้โหได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไปค่ะพร้อมกับตั๋วสิบใบ ชีวิตโอเคไปเล่นเกมอื่นดีกว่าค่ะยูฮู ตอนนี้เนี่ยแม่หนูก็ได้เล่นเกมมาได้สักพักแล้วสินะ ถ้าจะไปด่านอื่นเนี่ยก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะแม่หนู โอเคค่ะหลังจากที่เล่นแบบคาวบอยจบนะคะพี่ซีก็ปลดล็อกด่านปราสาทสุดอลังการนี้ได้เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าโอ้โหดูแล้วน่าเล่นสุดๆเลยค่ะไม่รู้ว่าจะมีอะไรข้างในนะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ปราสาทสุดอลังการวิธีของคุณก็คือการขึ้นไปบนจุดยอดสุดแล้วก็นำมงกุฎกลับมาให้เรานะครับ ดูสิคะดูน่ากลัวสุดๆเลยค่ะ เอ๊ะฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้เธอตรงนี้นะแม่หนูน้อยโอ้โหสูงมากหวาดเสียวสุดๆเลยนะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวดูดิ ไม่รู้ว่าถ้าพี่ซีปล่อยมือไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้รู้สึกขาสั่นมากๆเลย อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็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 นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนจับให้มั่นค่ะจับให้มั่นโอเคค่อยๆไต่ไปค่ะไต่ไปแล้วโอ้โหดูดิสูงมาก ดูแม่หนูคนนั้นสิอย่างฮาเลยแหละ น่ากลัวแล้วนั่นอะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนนะคะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่อยากมองข้างล่าง หวาดเสียว สูงมากค่ะ แล้วเหมือนแบบเหมือนจริงมากๆเลยอะทำไมแว่นนี้มันอัศจรรย์ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห ดูดิ มันสมจริงมากๆเลยนะคะใครกลัวความสูงเนี่ยแนะนำให้เล่นเลยนะคะ <laughs> คุณจะได้รู้สึกว่าความสูงเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆค่ะ เออเอาละเอาละได้เวลาไต่โซ่ไปนะคะตอนนี้ไต่โซ่ไปค่ะโอ้ยโอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวเหลือเกินดูสิโอ้ เอ ดูแม่ดูคนนั้นสิ อย่างฮาเลยแหละ มองกี่ทีก็ฮาจากมุมนี้โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วมงกุฎอยู่ไหนเนี่ยต้องไต่ขึ้นไปสูงอีกเท่าไหร่โอ้ยดูดิ มือนี่เกร็งนะคะเกร็งเกร็งเป็นเกมที่สมจริงมากๆเลยดูดิโอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว ไต่โซ่นี้ไปก่อนค่ะเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยให้ตายเถอะไม่มีใครเหมียวซังฉันจะคว้ามงกุฎมาให้เธอนะ เอาล่ะตอนนี้ขอสำรวจกันนะคะสูงมากเหมือนจริงมากเลยค่ะดูเหมือนว่าเราต้องไปตรงที่มันเป็นอะไรแงบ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 สีแดงๆนั่นนะคะสูงมากเวลานี้ฮึบฮึบ โอเคทางนี้ไม่น่าใช่นะคะทางนี้คือทางที่เรามาโอเคน่าจะเป็นทางนี้ค่ะโอ้ยหวาดเสียว โอ้ยตุ่มนี้เหมือนกับไต่จริงๆเลยอะในชีวิตจริงมันมีหรือเปล่าแบบเนี้ย โอ้ยใครเล่นได้นะคะเก่งมากๆโอเค โอเคอุ้ยมันแงบแงบด้วยอะเอาไงดีอะ ไงดีอะไงเออเออเดี๋ยวก็อ้า ตกตายอะเมื่อกี้หุย ตกเหมือนจริงมากเลย <laughs> น่ากลัว เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะมัน มันมันแงบ <laughs> มันแงบแล้วมันก็ปล่อยนะคะทำให้เราตกลงไปโอเคเดี๋ยวก่อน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 อ้า เออเลิกเล่นดีกว่ามั้งเนี่ย ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ ต้องเอามงกุฎไปฝากเหมียวซังให้ได้ โอ้ยโอ้ยความพยายามเริ่มหมดนะคะ <laughs> น่ากลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจับจังหวะค่ะจับจังหวะเรามันแงบโอเคไป ไปไปไปเรียบร้อยอือหืออือหือ <laughs> มองตรงนี้ก็หาโอ้โหดูดิดูดิเออสูงขนาดนี้ แล้วอะไรเนี่ยโอ้โหมันมีแตกมันมีแตกฟังจากเสียงดิมันกรึบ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 นะคะไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆเพชรเมื่อกี้นี้แล้วนี่อะไรเนี่ยตกลงมาแล้วเนี่ยโอ้โห นี่มัน ขี้ใคร น่าจะเป็นฝุ่นนะคะโอ้โห เฮ้อเดี๋ยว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 ฮึบ รู้สึกสมจริงมากๆเลยนะคะข้างล่างนี่ก็สูงเหลือเกินโอ้โห เดี๋ยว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  เออโอเคแต่ตรงนี้ไปค่ะแต่ตรงนี้ไปอุ้ยรีบรีบต้องรีบนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะหล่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 นเพราะว่ามันกรอบๆค่ะมันกรอบๆเราแตะมันได้ไม่นานเราต้องรีบไป ฮึบโอเคพี่ซีคว้าโซ่ได้แล้วค่ะ โอ้ยลุ้นเหลือเกิน โอ้น่าจะไปตรงนั้นค่ะไปตรงนั้นค่ะ ดูดิดูข้างล่างดิ <laughs> แล้วแบบสวมแว่นอยู่อ่ะโอ้โหน่ากลัวสุดๆเลย ฮึบ เป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้นะคะให้คะแนนไปเลยเต็มร้อยค่ะโอ้โห แล้วเมื่อไหร่มงกุฎจะถึงเนี่ย ฮึบ เหมือนจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นอะอึ๊บเรียบร้อย โอ้ย โอ้ยน่ากลัวสุดๆโอเคค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะคะเกลียดเหลือเกินไอ้แงบๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับจังหวะดีๆฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบเออเรียบร้อย ลุ้นมากนะคะตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยรู้สึกขาสั่นมือไม้อ่อนระทวย เออหลุดมือ โอ้ย อะไรอ่ะ ยากเหมือนกันนะคะเนี่ยโอเคพี่ซีเห็นมงกุฎแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ยหวาดเสียว โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยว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 โอเคใจเย็นนี่ไงมงกุฎมงกุฎใช่ไหม มงกุฎเรียบร้อย <laughs> เวลาที่ทำได้นะคะโอ้โหห้าสิบเอ็ดจุด สามหนึ่ง วินาทีเหรอ ไม่น่าจะใช่หนึ่งชั่วโมงอะเอา โอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะคะมงกุฎเอามงกุฎโยนไม่ได้อีกนะคะโอ้โหดูดิข้างล่างนี่สูงมากๆเลยโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเอาล่ะเราไปดูเกมอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เป็นไงบ้างแม่หนูเมื่อกี้ได้ข่าวว่ากรี๊ดสนั่นลั่นปราสาทเลยนะไม่โอเคเลยนะเราเนี่ยคนอื่นเขาตกใจไปด้วยเลยอือหือน่ากลัวขนาดนั้นใครจะไม่กรี๊ดคะคุณลุง โอเคต่อไปนะคะพี่ซีจะไปเล่นที่เกมไหนเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่น่าจะเป็นเกมนี้ค่ะชวบไปกันเลย
สวัสดีครับเกมนี้กติกาง่ายๆเพียงแค่คุณโยนห่วงให้ลงแท่งแท่งที่เห็นจะมีหลากหลายสีโยนให้ลงนะครับโยนให้ลงไปครอบแท่งให้ได้โอ้โหเยี่ยมยอดกระเทียมดองคนที่แล้วเนี่ยทำได้สามร้อยสี่สิบแต้ม
โอ้โหตอนนี้นะคะพี่ซีก็ทำการโยนห่วงให้ลงแท่งเย้ลงแท่งสีทองนะคะติดต่อกันเลยยาฮู หกร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วค่ะเรียบร้อยและแล้วนะคะก็ได้ทั้งหมดกี่ดาวมาลุ้นกันยาฮู
โอ้เยี่ยมยอดมากเลยแม่หนูเอาไปเลยยี่สิบห้าตัว
โอเคค่ะถ้าชื่นชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้พี่ซีด้วยนะคะแชร์กันรัวๆเลยนะจะได้แบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้เป็นเพื่อนกับเหมียวไงกดตรงนี้เลยกดตรงนี้เลยช่องเนี้ยมีคลิปสนุกๆเยอะเลยนะ มีหลายเกมด้วยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมแชร์ให้เหมียวด้วยนะแชร์เลยแชร์เลยแชร์กันเยอะๆนะ